สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมโบ๊ทจากช่อง hahel นะ วันนี้เราจะมาทำการ ลงเรียลไทม์นะ ผมเหลือลงเรียลไทม์อยู่ประมาณ 6 รอบนะ จะลงเรียลไทม์แล้วก็สุดท้ายเราจะไปตีบอสกิลกันแล้วกันนะ ไป มาดูกันนะว่า ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าผมแต้มเท่าไหร่ ตอนนี้แต้มเกือบ 2,500 แล้วนะ อีก 6 รอบ มาดูกันนะว่าแต้มสูงระดับเนี่ยเขาจะเล่นตัวอะไรกันบ้างนะ มา หาคู่หาคู่ ปั๊บปั๊บปั๊บ เจอ 2,500 2,553 มาเซตแรกที่เราจะเอาก็คือ ซิลเวอร์แฟงโกเคสึแล้วก็แฟตนะ 3 ตัว ตัวที่เราไม่ชอบเอาเป็นโกเคสึแล้วกัน เซต2จะเอาเป็นจีนัสดาร์คชายแล้วก็คาบุโตะนะ 3 ตัว แบนอันนี้ไปแล้วกัน จะได้ไม่ต้องสร้างโล่ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นซอมบี้แมนกับ กาโร่นะ ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับ มา เราใช้เป็นทีมนี้นะ จัดไป มารอดูกัน แต่จริงแต้มระดับไหนเขาก็น่าจะทีมประมาณเนี้ยกันนะ มันก็ต่างกันไม่มากเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยว กดปิดออโต้ก่อน ปั๊บปั๊บปั๊บ ติดตัวเดียวเอง เสียงรถอะไรนักหนาเนี่ย เอ้ย อันนี้จะไม่พอ เดี๋ยวนะ เราจะเก็บเป็น เก็บคาบุโตะก่อนแล้วกัน ทำไมเสียงรถมันดังจังเลย ก็ขออภัยด้วยนะ ในเสียงรบกวน เสียงรถ เสียงอะไรอย่างงี้ นะเขาไม่น่าคิดอะไรเยอะ เขาน่าจะ กาโร่อันติไหม ไม่อันติ แปลว่าให้คิงใช้อันติจะได้ลูกไฟแรงๆนะ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีอ่ะ มา 270,000 แรงเอาเรื่องอยู่ เสียดายกาโร่มันตีไม่ติด กระดูกหักเมื่อกี้ ตายไป 3 ตัวไหม 3 ตัว น่าจะฮิวมานะ นั่นไง ดวงก็ตาย ไม่ตายด้วย ตัวผมจะโดนสะท้อนตายไหมเนี่ย นั่นไง หาย 3 ตัวเลย แต่เราน่าจะชนะอยู่นะ กาโร่มันใช้ตายเกิดไปละ ไป ชิวๆไป โอเค ยังไงก็น่าจะทันก่อนหมดซีซั่นอยู่แล้วนะ <laughs> เจอไทเกอร์เซิร์ฟเดียวกันเฉยเลย 2,200 เหรอ ส่งอีโมไปหน่อย ตึ๊บ <laughs> อย่าส่งร้องไห้มาอย่างนี้เดี๋ยวเราจะแพ้นะ คอยดู แต้มเยอะไม่ได้ทำให้เราชนะนะ combo เขาจะเอาเป็น combo tank top นะผมจำได้ เพราะว่าเคยเจอกันอยู่ ผมเคยเงี้ยแบนตัวอื่นแต่เขาเป็น tank top กับ เขาเรียกอะไรปูแฟงมานะแล้วเราก็ตายไปนั่นเอง เราต้อง มันก็ไม่ใช่ว่าผมจะจำได้หมดทุกคนอ่ะก็จำได้แค่บางคนอ่ะ เอาเป็น เก็บอะไรก่อนดี เก็บจีนัทก่อนแล้วกัน ไล่ตีมา จัดไป ปั๊บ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 120,000แรงอยู่ อันตีไหม ขั้น3ด้วยโอ้โหติดไม่ย่อท้อเลย อย่างแรงอ่ะ นี่มันไม่ใช่ตัวแทงแล้วนี่มันตัว damage จะชัด เอา กาโร่แล้วกันจัดไป ได้พอมีหวังแหละเรา โอ้ย แรงเอาเรื่องพวกนี้ combo กาโร่กับโกเคสึนี่คือแบบอันตรายมาก แรงมาก ไม่หรือไม่ก็จะเป็นแบบ combo ตัวอื่นอ่ะมันก็แรงอ่ะแรงแทบทุกตัวเอาจริงๆอ่ะ อยู่ที่การใส่ของอยู่ที่ใส่เขาเรียกอะไรพวก rune พวกอะไรพวกเนี้ย ไม่โดนสะท้อนดีไป เฮ้ยไม่ตายอ่ะ โอ้ถ้าซอมบี้เขาตายนี่น่าจะเราน่าจะได้เปรียบกว่านี้นะ มาลุ้นกันว่ามันจะตายหรือเปล่า โอเคเหลือตัวเดียว มารอลุ้นกัน ไม่รู้กาโร่ผมใช้ตายเกิดไปยังเนี่ย ใช้ไปแล้วด้วย เรามีโอกาสแพ้นะ นั่นไง ป้าบนั่นไง ห่างนิดเดียว เสียดายเมื่อกี้ถ้าซอมบี้เขาตายตอน โค้ชสื่อผมอันติมันก็น่าจะชนะนะเราน่าจะชนะ แต่ก็อย่างว่าแหละ มาอาจจะเพราะมันไม่ติดคีด้วย มาเจอกับ 2557 บ้าง เราเอาเป็นเซตเดิมนะ โกเคสึปูแฟง แล้วก็แฟต3ตัว เอาแบรนด์อะไรดี เอาแบรนด์โกเคสึไปแล้วกัน เซต2ก็เหมือนเดิม แบนตัวนี้ไปปูแฟงไปจะได้ไม่ต้องสร้างโล่ เนี่ยถ้าเราตัดตัวอย่างเงี้ยเขาก็จะ เหมือนกับว่าลูกไฟเขาจะไม่เต็มที่เอ้ยเขาไม่เอากาโร่มาเหรอ เอ้ยคนปกติเขาต้องเอากาโร่สิ อันนี้เขาเอาแฟตมาเป็นตัวสุดท้ายอ่ะ คนปกติเขาน่าจะเอากาโร่สิ รอลุ้นเอาได้ชนะไหม ปั๊บโอ้ไม่เข้าเลย อันนี้อะไรดี มี7ลูกไฟเหรอ ยังไม่ต้องหิวกันแล้วกัน เอาเก็บหลินหลินไปก่อน รถมาอีกแก อันตีไป ปั๊บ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  สวย แฟดโดนกระดูกหักไป ก็น่าจะโกเกสึต่อยก็น่าจะมีโอกาสตายอยู่แหละ ทำไมจีนัสผมมันความเร็วเยอะกว่าโกเกสึได้เนี่ย จัดไป ป๊าบ ล่วงไหมโหไม่ล่วงด้วย เอาล่วงไปเพราะโดนสะท้อน มันลุ้นกันจะชนะหรือเปล่า อะไร เดี๋ยวแป๊บนึง มาดูกัน เอ้ยน่าจะพอมีหวังอยู่นะ ปั๊บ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  ปั๊บ เฮ้ยต้องรอลุ้นแล้วแหละ แต่ก็น่าจะพอได้อยู่แหละโกเกสึผมต่อยก็น่าจะตายอยู่อะนะ สวย สวย อ้าวใช้ตายเกิดทั้งนั้น <laughs> ผมว่างานเริ่มหยาบเงี้ย ต้องรอลุ้นให้ตัวผมไม่ตายแล้วกัน เอ้ยได้อยู่มันตีธรรมดาลูกไฟไม่มี สวยงาม ให้มันได้อย่างนี้ ป๊าบ ตีธรรมดาไป อีก3ครั้งสุดท้ายมาดูกัน ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 2,500 แล้วนะ โอ้ไม่ใช่ดิต้องเอาเป็นนี้ เอาเป็นคอมเดิมเลย ต้องตัดตัวเล่นของอีกฝ่ายก่อนนะ เอาเป็นตัดแฟลตแล้วกัน เอาเป็นเซตเดิมเลย เอาเป็น อะไรเดียว ตัดตัวนี้กัน เพราะยังไงคอมโบกาโลโกเอสึมันแรงนะ เราตัดตัว buff damage เข้าไปเราน่าจะ พอยืนได้ ตึ้งตึ้ง ทำไมมันคิดนานจังเลย โอ้นี่เขาคิดจนหมดเวลาเลยเหรอ เราได้เปิดก่อน3ตัวจัดไป ติดบล็อกยี่ <laughs> ติดก็ติดจริงๆตัวเดียว เก็บไป อย่างน้อยต้องได้สักตัวแหละ ตายไหม ป๊าบ 140,000 ตายไป1ตัว โอเค เจอสวนมา ผมว่าตัวผมน่าจะยืนได้กี่ตัวเนี่ย สวนไป ใช้ไอ้นี่ไปละ ไม่ตายครับ สวนไปอีก เขาใช้ไม่ยอทอปแล้วนะ 2ตัว เดี๋ยวต้องจำไว้หน่อย ระเบิดไป ตูม <laughs> โอ้ โดนพาสซีฟซอมบี้แมนระเบิดใส่จีน่าตายไปด้วยเลย โอ้ย ผมว่าเริ่มงานหยาบแล้ว โอ้ย นั่นไง ไม่ยอท้อไปด้วยเลย อันนี้ เอาชัวร์ดีกว่า อันติมันแรงกว่านะ 120 อันนี้ 150 ตอนนี้ดีกว่า เอาชัวร์ดีกว่า อันนี้เหรอ มันจะตายให้ไหมเนี่ย อันนี้มันน่าจะตายอยู่ แต่ว่าโกแค่สืบผมไม่แน่ใจว่ามันจะตายไหม เราเอาแบบตัวที่เรามั่นใจไว้ดีกว่า มันจะอันตรายตรงฟีนิกซ์แมนเขาแหละ ป้าบ การโลใช้ตายเกิดไปยังเนี่ย ตายไปแล้วนั่นไง โดนคอมโบเจาะอย่างเงี้ย <laughs> มันโดนทุกแนวจริงทั้งหน้าทั้งหลังเลย ไปต่อไปต่อ The End ทำไมมันเจอแต้มใกล้เคียงกันบ่อยจังเลย เอาไปอะไรดีอ่ะ เอาเป็นแฟลตแล้วกัน อันนี้เอาเป็นแทงท็อปไป เขาจะได้ไม่ต้องสร้างโล่นะ มันจะได้มีลูกไฟใช้น้อยลง แล้วก็จะได้บางลงด้วยนะทีมเขา สลับไปดีกว่า เรารอดูกันเถอะ แฟลตเปิดไป ปั๊บ ให้มันอย่างนี้สิ 3ตัว ยังไงจีนัทมันก็เพิ่มเลือดไปแล้วอ่ะ เอ้ย เพิ่ม damage ไปแล้ว เราเก็บลิ้นลิ้นก่อนแล้วกัน ลิ้นลิ้นมันช่วยเพิ่มฮิวนะ ยังไงจีนัทมันตอนมันฮิวอ่ะมันเพิ่ม damage ไปอยู่แล้วแหละ เราเก็บลิ้นลิ้นก่อนดีกว่า ผมไม่แน่ใจนะว่าลิ้นลิ้นตอนมันตายแล้ว เอฟเฟกต์มันอยู่2 turn เหมือนน่านฟ้าไหม โอ้นี่ใส่เป็นชุดเดทอ่ะ คาโรอันติมาปั๊บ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 จีนัทรอดไหมเนี่ย ตายไปด้วย ระเบิด ก็ยังสวย รอดไหมเนี่ย แฟดตายไปเลย เอาเป็นตัวอะไรดี นักชายมันน่าจะมีตายเกิดนะ เราเอาตัว damage ดีกว่า กาโร่เขาใช้ตายเกิดไปแล้ว เดี๋ยว turn ต่อไปเราค่อยเก็บแล้ว ไม่เป็นไร นะ <laughs> ยอมแพ้เลย มา ครั้งสุดท้าย เชื่อ นีโอ นีโอ เซิร์ฟ3อ่ะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มา ปูแฟงกับโคเกสึ ฟีนิกแมน เอานี้ดีกว่า อันนี้ด้วย ได้บางๆไปเลย มารอลุ้นเอาว่า damage เราจะพอฆ่าเขาได้หรือเปล่า เพราะเราตัดตัวแท้งเข้าไปหมดแล้ว อย่างน้อยเลยเขาก็ไม่มีโล่ต้านทานนะ เพราะฉะนั้นแล้วลูกไฟเขาก็จะได้เพิ่มไม่เท่าของเรา ของเรามีปู่แฝงอย่างเงี้ย ยังไงมันได้โล่ต้านทานอยู่แล้ว ลูกไฟเราจะเยอะกว่าของเขานะ ลูกไฟเราจะใช้เยอะกว่า เราจะมีให้เล่นเยอะกว่า บทขยี้ไป 3 ตัว ปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้ย ทำไมไม่ติดด้วงเนี่ย น่าจะติดด้วงมากกว่า ไอ้2ตัวล่างนี้ไม่มีประโยชน์เลย ปับ ระเบิด นั่นสวย ผมว่าโดนอันติทีเดียวตายแน่นอนเนี่ย เอาไงดี ถ้าเราไม่ฮิวเราน่าจะตายอ่ะ เอาฮิวไปดีกว่า เอาความชัวร์ไว้ก่อน มันจะรอดไหมเนี่ย โอ้ย ก็ยังตายอยู่ดีอ่ะ อาจจะเพราะว่าเราให้เขามีตัว damage เยอะเกินไปฮะ สวนไป ปั๊บ ปั๊บ ชูบ โอ้ยตายเลย เอ้ยตายอย่างนี้เราจะเอาอะไรไปชนะเขาเนี่ย ปั๊บปั๊บปั๊บ เหลือ2ตัวแล้วไงแล้วก็ไม่น่ารอดอ่ะนั่นไง ทีเดียวร่วงเลย <laughs> ไอ้เพราะเราแบนผิดตัวแล้วไป เขาอาจจะอัดโกเคสึเยอะกว่านะมั้ง ไปต่อไปเราจะไปตีกิวดีกว่า อยากขอรับ เอ๊ะอันนี้ยังไม่ต้องรับดีกว่า ค่อยมารับทีหลัง เดี๋ยวผมขอดูของแป๊บนึง 200,000 470 500,000 โอเค น่าจะไม่ได้เปลี่ยน มาโบลอส 1 2 3 4 5 6โอเคมา auto ไป ชิวๆ เราจะทำเป็น loop เดิมนะพอถึงจังหวะหนึ่งแล้วเราก็จะกดข้ามเหมือนเดิม5,800,000มันน่าจะตีกระดูกหัก เขาเรียกอะไรอ่ะกระดูกเหลือง3ตัวหลังมากกว่านะมันจะได้เก็บง่ายๆหน่อย อยากให้อาวุธโบลอสมันรีมาจัง ไม่รู้มันจะมาไหมเนี่ยไม่ได้เก็บไว้เลย จัดไปเกิด3ให้นี่ใช้อันติไปคิง6ล้านสวยเนี่ย3ตัวหลังอะเวลาโกเอสึมันอันติมันจะได้เก็บเร็วๆนะ3ตัวหลัง อาบ15ล้าน15ล้านนี่คือแค่2ดาวนะ อาวุธแค่2ดาวแล้วก็ตัวสายพลังมันมีแค่2ตัว มันเลยอาจจะดูเบาไปหน่อยนะ ถ้าเทียบกับคนอื่นที่เขาแบบตีกันแบบเป็น20ล้านอะไรอย่างเงี้ยตัวผมให้ดู drop ไปเลย แต่ก็อย่างว่าแหละอาวุธเขามัน3ดาวด้วย3ดาวนี่มันเห็นผลมากเลยนะ โดยเฉพาะโบลอสเนี่ย นี่น่าจะตายอยู่นะวันนี้ ตึ๊ดตูม โอเคถ้าเป็น loop เดิมละไปกดข้ามมาดู damage กันดีกว่า ถ้าจำไม่ผิดตอนบ่ายมัน25อันนี้เป็น26โอเคอยู่เพราะว่าวันนี้มันเป็น buff สายพลังด้วยนะ ก็ยังไม่พออยู่ดีมัน750ยังไงมันก็ต้องตี4ครั้ง อาจจะต้องรอ คอเกียร์โลมานะเพราะเราต้องใส่ตัวพลัง3ตัว ถึงตอนนั้นอ่ะมันอาจจะ ตี3ครั้งหรือ4ครั้งอ่ะต้องรอดูแล้วกัน อยากให้อาวุธโบลอสมาจริงๆอ่ะจะได้เก็บไว้หน่อยสักอัน2อัน ไอ้โบลอสมันก็น่าจะใช้ไว้ตีกิวตีอะไรได้อีกเยอะอยู่ตีบอสอ่ะ ครับ12ล้านหรือไม่ก็ รอยุงแดงมาเงี้ยเราอาจจะเอายุงแดงเลยก็ได้ ยุงแดงอันตีใส่แนวหลังของศัตรูนี่น่าจะตายได้เลยอะ ผมเห็นใน YouTube ของช่องต่างประเทศเขาเนี่ยต่างชาติเขา ยุงแดงเขาอันติใส่ตัวหลังทีเดียวแบบ ใส่บอสเนี่ยโบลอสเนี่ยทีเป็น10 10เอ้ยเป็น100ล้านก็มีอ่ะคือแบบทีเดียวหายเลยอ่ะ แล้วต้องไปถึงจุดนั้นบ้าง15ล้านเกือบ16ล้าน มา เบลสากาก็อีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้ สุ่มเท่าไหร่ก็ไม่ได้สักที3ล้าน9ไปคิง ปาบ มันน่าจะตายเธอนี้แหละ2ตัวหลังเลย ไม่น่ารอดหรอก สวยๆไป 1,900,000 จัดไป น่าจะลูปเดิมนั่นแหละ ปราบ 11 ล้าน กดข้ามไปแล้วกัน เอาค้างจ้อย มา โอ้ เกือบ 27 ล้านนะ เอ้ย เกือบ นั่นแหละ ไม่ใช่ 27 ดิ <laughs> เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ นั่นแหละ ประมาณนั่นแหละ 33 ละ อีก 17 เนี่ย กล่องเนี่ยผมตีอันสุดท้ายตลอด แต่ยังไม่เห็นมีของส้มมาสักทีเลย ยังไม่ได้ออกของส้มสักทีเลย เอาแต่ของม่วงของฟ้าอยู่นั่นแหละ เต็มตัวไปหมดละ หมดละวันนี้ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มาดูเรียลไทม์กันนะ ส่วนกิจกรรม support นี่นะ มันบอกว่าหมดวันที่ 16 หมดวันที่ 16 ตอนตี 5 วันนี้มันวันที่ 15 นะ หมดวันที่ 16 ผมไม่แน่ใจนะว่าพอเป็นวันที่ 16 ปุ๊บ ตอนมารีก็คือ 16 ตอนตี 5 ปุ๊บมันหมดเลย หรือว่ายังไง แต่ของผมก็เก็บจนครบแล้วแหละ 200 เวล เพิ่งจะครบวันนี้แหละ 200 เวลเลย ไหนนะ ประมาณไปสุดยากจังนี่ 200 เวล ก็รอของอันใหม่มา อันนี้ก็เคลียร์ไปหมดละ ก็เคลียร์หมดทุกอันอยู่ดีของผม อันเนี้ยปกติผมจะเติมแค่ละ 300 กว่า เนี่ยเติมมาละ 300 กว่า ทุกซีซั่นนะ มีซีซั่นหนึ่งที่เติมอันแพงอะ แต่ยังไงมันก็ถึงเวล 200 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วก็มันอยู่ที่การทำ quest มากกว่า ทำ quest กับ support รายสัปดาห์อย่างเงี้ย ถ้าเราทำเป็นรีสีม่วงครบอย่างเงี้ย มันก็ได้นะ แต่นี่ผมทำเป็นสีเขียวเพราะผมไม่ใช่เชิงอยากทำสีเขียว ผมรีอันไหนที่สามารถทำจนเสร็จวันนี้ได้ผมก็ทำ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ทัน เลยได้เวลมาตันพอดี 200 ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ ก็ใครดูมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด sub ให้ช่องผมด้วยนะ สามารถกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปถัดไปได้นะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอชมนะ ตอนนี้ผมรออาวุธกาโร่มาอยู่ค่อยสุ่ม นั่นแหละ นึกว่าแต่จะมาวันนี้ที่ไหนได้ยังไม่มา ไอ้บ้าเอ้ย อุตส่าห์รอ อ่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ารับที่มาชมจนถึงตอนนี้นะ เดี๋ยวฝั่งซ้ายผมจะแปะเป็นราชาฝันร้าย EP 3 นะ เป็นราชาทะเลลึกนะ ฝั่งขวาจะแปะเป็น playlist ของเกมนี้แล้วกันนะ ใครว่างก็สามารถเข้าไปดูได้ มีสุ่มกาชา มีคลิปความรู้อะไรเงี้ยเยอะแยะเลย หรือไม่จะเป็นฝันร้าย EP 1 2 3 เงี้ยมีนะ เรื่อยเปื่อย 1 2 3 อะไรไปเงี้ยมี ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณครับ